โอ้โหดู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 ท่านวดดูท่านวด หูตั้งด้วยนะคะนั่นดู ดูหูตั้งด้วย นี่ เดี๋ยวนี้ติดห้องแล้วนะคะสแตมอ่ะ ตอนเป็นแผลที่แขนเนี่ย น่าจะทะเลาะกันนะคะเลยเป็นแผลที่แขนเนี่ยแม่ก็ให้อยู่ในห้องนะคะใส่คอล่าให้อยู่แต่ในห้อง ทีนี้กลายเป็นติดห้องเลยนะคะแผลหายแล้วนะคะขนกำลังขึ้นเพราะแม่โกนขนออกนะคะ ขนกำลังขึ้น ดูท่านวดผ้า โอ้โห หูหูหลูบเลยอะ ทั้งหลูบทั้งตั้ง <laughs> โอ้ท่านวดผ้าแตม โอ้แตมเป็นพ่อคนแล้วนะลูก ลูกหนูคือใบเงินใบเงินนะลูกลูกหนูอะ ภรรยาของหนูชื่อใบบุญนะลูก ดูดูท่า ดูท่าหูหลูบเลย ดู แต้มเอ้ยแต้มอะดูดผ้าเหมือนพ่อวิเศษหน่อยได้ไหมเอ้ยไม่ใช่เหมือนพ่อบางปอนที่ไม่ใช่วิเศษพูดผิด ดูดผ้าดูดผ้าเหมือนพ่อบางปอนได้ไหมลูก ดูท่า <laughs> ดูท่า ท่านะหูดูหูนะดูหูดูหน้าฟินมากเลยนะคะ ดูนะดูหน้าฟินมากเลยนะ ฟินกับการนวดผ้า โอ้แต้ม นวดอยู่ใครโชกุนนะคะโชกุนหลับ อืม นวดให้โชกุนด้วยสินวดหลังโชกุนด้วยอดมดมดูก่อนแม่ขอดมดูหน่อย ดมดูหน่อยรสชาติ <laughs> หอมไหมเออกลิ่นเป็นไง กลิ่นเป็นไง ฮะกลิ่นเป็นไงอ่ะดมใหม่ดมใหม่ดมใหม่อีกรอบหนึ่ง อ้าวไม่ดมแล้วเหรอ ไม่ดมแล้ว โอ้แต้ม ส่วนคนนี้ก็จะลุกอย่างเดียวเลยแม่จะพลิกตัวจับพลิกตัวก็จะลุกอย่างเดียวคนเนี้ย มีบ่นด้วยนะ เมื่อกี้มีบ่นด้วยนะ เนี่ย เนี่ยมีบ่นมีบ่น งำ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 มีบ่นเหรอ บ่นเก่งแล้วเดี๋ยวนี้บ่นเก่งเหรอ ฮะ ใช่ไหมแตม หืมเดี๋ยวนี้วิเศษบ่นเก่งเหรอ ชิต้าหอมหอมหอม ชิต้าหอมวิเศษ หอมรักวิเศษนะลูกนะ โอ้อยากเดินเต็มที่แล้วอยากเดินเต็มที่แล้ว อยากเดินเต็มที่แล้วดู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  ดูอ่ะเดิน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  เดินอยากเดินมากอยากเดินมาก อ่ะเดินเดี๋ยวแต้มถอยก่อนแต้มถอยก่อนเดี๋ยวแม่ขึ้นแขนแม่ให้วิเศษเดินก่อนแม่พาวิเศษเดิน เดิน เดินโอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโชกุนไม่ได้ลูกไม่ได้ อ่ะเดินเดินลูกเดิน เดินเดี๋ยว เดินก้าวก้าว ก้าวขา ก้าวขาทำไมไม่แบทำไมวันนี้เท้าไม่แบลูก หืม หืมอ๋อเท้าจะทำเป็นเดินเหมือนแมวทั่วไปที่เขาเดินกันใช่ไหม อ๋อจะเดินเหมือนแมวทั่วไปที่เขาเดินกันที่เท้าแบบ เท้าแบบ เป็นเป็นนิ้วนิ้วใช่ไหมลูกอ๋อ อ๋อแม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว อืมอ่ะเดิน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  เก่งมากเก่งมากลูก จากที่นอนเป็นผักเป็นปลา ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว ก้าวขาเดินได้เก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมากสุดยอดเลย สุดยอดไปเลยลูก สุดยอดไปเลยลูก โอ้โหสุดยอดที่หนึ่งเลย เดินไว เอาไม่อยู่ เดินไวมาก อยากจะเดินมากแล้วไง อยากจะวิ่งด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้ ใจเขาคงอยากจะวิ่งแล้วนะคะสำหรับวิเศษอ่ะ นั่งดีอืม อยากจะวิ่งอยากจะเดินมากแล้ว ทำไงดีเราจะทำไงกันดี หืมที่จะให้หนูวิ่งไวๆอ่ะลูก เพราะหนูอยากวิ่งมากเลยอยากเดินมากเลยอ่ะ เดินก็เดินไวจนแม่เอาไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย หืม จนแขนแม่จับไม่ทันแล้วลูก ตาปิดข้างนึงอีก <laughs> ทำตาเล็กข้างนึงอีก เอาเดินเท่านี้ก่อนเนาะ อืม เท่านี้นะ จะวิ่งอยู่แล้วจะวิ่งอยู่แล้วเก่งมากๆเลยเก่งมากๆเก่งมากๆครับ แต้มหอมให้กำลังใจหน่อยหอมหอมงำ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 หอมแต้มหอมแต้มหอมแต้มหอมวิเศษเร็วๆ แต้มนี้ก็จะอ้อนนั่งอ้อนนั่งอ้อน นั่งอ้อนนั่งอ้อนอ้อนแม่ โอ้ยมีแต่คนอ้อนครับครับลูกครับครับ ครับหอมหอม ครับแต้มจะเอาอะไรลูกเอาอะไรลูกเอาอะไร อืม เอาอะไรลูก อ่าเท่านี้นะครับ หัวชนกันหัวชนกันเออเออ หัวชนกัน ไปแล้วจำไปแล้ว จำไปแล้วครับ